สวัสดีครับบรรยากาศตอนแลงๆครับผม ครับ ตะเวนกำลังติดตกดินครับผมมาเทสวาล์วเครื่องบินครับ ใช้สนูสองขั้นครับพี่น้อง ครับสนูสองขั้นครับ สีล่องเอาขึ้นเบิ้งครับพี่น้องมันสีเป็นยังไงครับ มันขึ้นเอาขึ้นเบิ้งแล้วมันเอียงซ้ายครับ เดี๋ยวตอนนี้สิ ต้องเอาขึ้นเบิ้งครับผม พอดีปรับ เข้าจากตรงกลางตรงนี้ครับเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันวาวมันสิได้บ่หมุนครับผมเพราะว่าคันเราบ่ได้ใส่คางตรงนี้เนาะครับเนาะ พี่น้อง จากข้างบนมาใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองแล่นเบิ้งครับพี่น้อง ที่ขึ้นมันแบบใดครับ เดี๋ยวที่ไป แล่นไปพุ่นนะครับผมให้มันขึ้นแล้วจังสิได้เห็นกันนะครับเนาะครับติดสนูสองขั้นครับวาวเครื่องบินครับ อยู่แล้วพี่น้อง พอดีเสือกไปถือกล้องครับครับดึงแบบแน่นเลยแน่นติ๊กเลย บ่ติงเลย พูดวาวเครื่องบินครับผม นี่106เอ้ย170เส้นครับวาวเครื่องบินครับ ปีกการล้านครับผม นิ่งชิบเลยครับบานี้ปรับแต่งใหม่แล้วนิ่งเลยครับบานี้ โอเคแล้วครับผมนิ่งกริบเลยครับ ปล่อยเสียบักเหย้าด้วยครับผม เห็นไกลๆครับผมเห็นไกลครับ เพราะว่า อันปล่อยเสียกไปบักเหย้าเพราะว่าวาวมันดวงใหญ่แน่ครับวาวมันดวงใหญ่มันก็เลยเห็นท้ายติดไงครับ สีส้มครับผมที่เคยออกคลิปหลายๆคลิปนะครับ สนูก็ดังบ่ค่อยแห้งปานใดครับสนูดังหวานๆนิ่มๆครับผมดังนิ่มๆม่วนๆพอมันม่วนๆนี่แหละครับ เดี๋ยวสิปล่อยเสียกเพิ่มอีกจักหน้อยครับผม ย่านวาวมันบ่อยู่ลม มันเป็นตาหักบ่นี่ครับพี่น้องมันดึงแห้งคักแน่นี่ ผมเป็นห่วงอยู่เด้อนี่ แต่ว่ามันเป็นงาเป็นวะ เป็นงาเป็น ต้น อหย่างน้อนี่ต้นเหนียวอยู่ดอกนังส่ง ครับพี่น้อง พุ่นครับ ฟาดเกิดขึ้นมา เคยเห็นวาวดึงแห้งกันมันคือดวงนี่ล่ะ ฟาดพี่น้อง ดึงแห้งอีหลีแบบ ใส่เสียก 3.5 มิลนะครับวาวไอ้ เสียก 3.5 มิลแต่ว่าวาว170เซนครับเพราะว่าปีกแข็งครับผม ปรับแก่บักหลายแนวครับจนกว่ามันสินิ่งครับ ก็คือดึงเข้าลงมาครับปรับแก่เข้าอย่างเดียวเลยครับอย่างอื่นบ่ได้แก่ครับ แก่เข้าอย่างเดียวครับสนูมาผูกกลางครับผม ครับที่ปล่อยค้างคืนนะครับพี่น้องปล่อยเครื่องบินดวงนี้แหละครับค้างคืนครับผม ครับเดี๋ยวพ้อกันตอนเช้านะครับผม ว่าสิซอดแจ้งบ่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับผม เป็นเช้าของวันที่24ครับผม 2566ครับเดือนธันวาคมครับผม กำลังที่ข้ามปีใหม่เนาะครับเนาะ ปีเก่า ผ่านไปครับผมสิ่งใดบ่ดีก็ให้ลืมมันไปครับผม เริ่มต้นใหม่ของปีใหม่ครับผมขอให้ ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับ ที่เขามาเบิ่งจ่องอ้ายด้าคืนถิ่นอีสานครับผม นี่ก็ซอดแจ้งครับ บรรยากาศตอนเช้าครับผม ครับ เช้าๆมืดๆหน่อยนึงครับผม ครับ ครับพี่น้องเป็นว่าวเครื่องบินครับ170เซนครับผม ใส่เสี่ยว 3.5 มิลครับดึงบักแข้งเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเสียไล่ลงครับผม ครับพี่น้อง สิไล่จอนเสียก้อนนะครับผม เดี๋ยวมัดไว้ขันหนึ่งก่อนครับผม มัดไว้ขันหนึ่งแล้วก็ จอนเสียกสร้างหุ่นครับ ครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ก่อนครับผม เฮ็ดแบบนี้ก่อนแล้วก็ปลูก ซุ้มที่เหลือที่ผมไล่ลงมาเหมือนกัน ที่ย้อนกลับขึ้นมาพี่จะว่าหอดลักนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอาอันคุก่อนครับ ไปเอาคุมาใส่เสียกก่อนครับผม ก่อมาได้หลายแล้ว เดี๋ยวไล่ลงอีกครับ ดึงมาได้เลยครับนี่ต้องไล่ลงครับ ดึงมาได้ครับมันดึงแห้งครับ นิ่งเลยครับ เบายังไงมานิ่งครับทุกวัน จังหวะลงนี่ต้องระวังเด้อบัดนี้ มันลงแฮงแต่เด้ยามลง อย่ามันหักครับ แต่ว่าลงต่ำเหนียวลงไหนพอดีเด้ ใส่วาวนำ ใส่ไกลๆ ใส่ไกลๆมันยังเห็นครับ ลืมว่าสนูอยู่หม่องนี้ลืมเอา นี่ บ้าน ครับมื้อเช้าสิหาเห็ด ลืมเอาสนูว่ะ มันเสียแล้วบ่วะ โอ้ บ่เสีย ยังอยู่ นี่ครับ ว่านถอดสนูออก ว่าสิใส่สนูสองคันก็เลยใส่คันเดียว เบิ่งว่าวใกล้ๆครับ นี่ครับ เอาลงมากับประมาณนี้ล่ะ นี่ทางมัดเข้าครับ ที่แรก จะอธิบายให้ฟังนะครับผม เอาเสือก ที่แรกเอาเสือกมัดไว้นี่ นี่ครับตั้งเข้าไว้นี่เนาะที่นี่เลื่อนลงมากลาง ไปเลื่อนลงมาทางใต้ครับ ที่แรกมัดนี่เราเลื่อนมาทางใต้ครับ ที่นี่ ช่วงกะลดลงมาครับ ช่วงกะลดลงมาเหลือประมาณนี้ครับ ปลามันที่นิ่งครับผม ก็แล้วแต่ดวงนะครับมันก็ปรับตั้งแจ้งแก่เอาครับผมแจ้งเอาครับ สภาพครับ ดากหักครับ บ่ได้หักหรอกครับ เหล่านิดนึงครับเดี๋ยวต้องไปดามครับตรงนี้ ครับการล้านครับผม ตัวนี้เป็นวาล์วเครื่องบินการล้านหมดขั้นนะครับ วาล์วเครื่องบินการล้านครับ ครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวาล์วเครื่องบินการล้านก็ จะขอ ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เอาวาล์วลงก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับยังดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันดีครับ เดี๋ยวกดติดตามเลยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับกิริยาสาธารณจากผู้ว่ากราบขอไว้ครับผมสวัสดีครับ